ครับ ผม นกเขาใหญ่แมนบ้านนาครับผม เอาแล้วแล้วแล้วไปเลยไปเลย วันนี้จะให้อาหารลูกนกครับผม กำลังจะโตแล้วครับกำลังเป็นหนุ่มเลยครับฝากติดตามด้วยนะครับผม เล็กๆครับผมผมจะอัปเดตให้ลงให้ดูบ่อยๆครับผม ค่อยๆลงไปว่ามันจะโตขนาดไหนครับ เดียนะครับตัวใหญ่ครับ แต่ลูกนกนี่น่าจะประมาณได้ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆครับผม สนมากครับตัวเล็ก ดู มาเร็วมาเร็วมาเร็วไม่ได้ไปต่อนกครับผมวันนี้ ต่อนก นกไม่เก่งครับ นกต่อไม่เก่ง ก็เลยไม่ได้ไปต่อครับผม รอให้มันเก่งๆกว่านี้ก่อนครับผมต่อให้ดูครับผมอาจารย์ ทุกท่าน ที่ชื่นชอบ ในการต่อนกเขาใหญ่ครับผม ใจรักครับผมผมชอบมาก ชอบแล้วรักครับผมนกเขา ยิ่งเลี้ยงมันยิ่งผูกพันครับผม